สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มาอยู่กับช่อง Suksamran Channel ตอนนี้มาอยู่กับเต้ยนะคะ
สุขสำราญ Channel โฟกัสนะคะ
วันนี้เรามีเกมมาเล่นกันก็คือเกมคำต้องห้าม
คำต้องห้าม
เป็นเกมที่ตอนนี้ทุกคนก็นิยมกันอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าเราได้เอ่อคอนเทนต์มาจาก YouTube ชัด
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่เขาเล่นเนาะแล้วเราก็เอออยากเล่นตามอะไรอย่างงี้เขากำลังคนกำลังฮิตแล้วเราก็เลยชวนพี่เพลงของเราเนี่ยมาเล่น มาถ่ายเนาะ
อ่ะแล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะมีคำที่จะมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ทั้งสองคนจับกันเลยดีกว่าเนาะก็คือจับแล้วเนี่ยคนตรงข้ามนี้จะต้องเป็นคนแปะคำให้นะ
อ๋อไม่คือเราจับอย่างนี้แล้วแปะคนนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่มางั้นเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อ่าเราติดให้เตย
กูไปดูเฉยเลย
เตยหลับตานะคะ
อุ้ยต้องแปะเลยเหรอ
แปะเลยแปะหน้าผากเลย
โอ้อย่าเยอะนะ เฮ้ยเดี๋ยวรูด
ติดติดไปเลยติด เอออย่างงั้นไปเลย เอาใส่เอาใส่เอาใส่เข้าไปข้างในแว่นดิ
เฮ้ย
ติดเลยหัวหน่อยเออ ทุลักทุเลมากอ่ะ
ลุงก็แรง
ใช่อ่ะเต้ยติดให้โฟกัสโฟกัสหลับตาค่ะ ได้คำว่าอะไรไหนดูซิไหนเดี๋ยวโชว์
มันติดลูกผม
เอ
กัดอย่ามาโกงนะ
อ ไอเรื่องสองคนเนี้ย
ไม่มีเล็บค่ะ
จะโกงกันเอง ขำอะไรขนาดนั้นนะ
ไม่มีเล็บช่วยด้วย
One hour later.
ค่ะก็ตอนนี้เรามาเปิดเกมเลยดีกว่านะคะ ก็คือทั้งสองคนเนี่ยได้ติดคำไว้บนหัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจับเวลานะคะ ทั้งหมดหนึ่งนาทีนะคะทุกคนหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
ไม่ก็เขาเริ่มในการหรือผัดเลย
ผัดกันเลยอ่ะ
อ๋อคือตอนนี้หอมไม่สนใจเราเพราะมันอะไร ติดไอเมนะตอนเนี้ย
ติดเกม
โอ้
ไม่ใช่คือวันอะไร คือแบบ มันเขาเรียกไงอะ คือมันไม่มาถ่ายคลิปกับเราเพราะว่ามันเล่นเกมกับเมย์แล้วก็ อีเม อีเมติดแหละ เร็วดิ
อะไรอะอะไรอะ
มึงไม่ถ่ายกูมั่งอะ
ของเขาทำไม่ได้อะมันคืออะไรอะ
ไม่ใช่ทายแกห้ามพูดคำบนหัว
เออแล้วก็ทำให้ฉันพูดให้ได้อ่ะ
เบี่ยงยังไงก็ได้เออ
พี่เตยไดมอนด์นะชอบดูอะไรชอบดูอะไรที่พี่เตยเล่น
หืมอันนี้กูก็รู้ไอ้โหแล้วอ่ะไอ้หอมอ่ะมันติดอะไร
เออ
มันมีอะไร
เกือบ
ไม่ใช่
หมดเวลา
อ๋อ
อ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเกมที่สองเลยดีกว่าก็คือเกมแรกเนี่ยโฟกัสคือไม่เข้าใจ พี่ก็เลยต้องลงสนามเองกับเต้ยมาเดี๋ยวพี่เลือกคำก่อนเดี๋ยวเพิ่งจับอะ
อย่าพึ่งค่ะ
เต้ย มา ถือถือแล้วให้เขาจับ ไม่รู้นะว่าคำนี้เนี่ยคือคำอะไร
แต่คนนี้เป็นคนเขียน
ไม่เป็นไรจำไม่ได้หรอกอ่ะเต้ยติดให้
<laughs> อ่าหลับตานะ โหลายมือแทบอ่านไม่ออก
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวไม่ต้องดราม่านะเดี๋ยวเราเก็บ
เก็บเก็บ อ่ะเต้ยปิด อุ้ย ได้คำนี้ จะไปรอดไหมในเกมเรา แอบแอบดูนะ
อะไรไม่ใช่
ทำง่ายๆค่ะ หน้าผากนี่ใหญ่
บูบี้นะ
โอ้ย
เพิ่งกินปลาร้า
มา โอเคค่ะพร้อม โฟกัสจับเวลาเลยค่ะ
นี่นะคะ
โอเคมา อ่ะเต้ยอะ
<laughs> ไม่รู้จะเริ่มเล่นยังไงเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
ไม่ค่ะ
เราชอบมากินอะไรมากมากกว่ากันระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำ
ข้าวผัดค่ะ
อ่ะ อ่ะโอเค
อ่ะคือว่าวันนั้นนะที่เราอยากไปกินอ้อยควันมากอะ
อืม
แล้วเราบอกเราอะแบบว่าอยากกินมากเพราะอะไร
เพราะชอบไง
ไม่ใช่แบบเออชอบแต่ว่าเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ก็เป็นของกินไง อ่ะแล้วแล้วเต้ยแล้วเต้ยชอบกินอ้อยควันไหม
ชอบอ๋อ
เออก็ชอบไง
เออ
แล้วชอบกินไหม
ไม่ค่ะ
โอเคไม่ชอบ
ชอบแต่ เออฉันน่ะชอบกินอ้อยควันเพราะว่า
ทำไม
โอ้ย
เอาเหรอ
เห็นไหมไม่ตั้งกี่นาทีเท่ากัน
หยุดแล้วนะ
เออ
ห้า สิบหกวิ
ห้าสิบหกอ่ะเต้ยแพ้จืดดื้อ
นึกว่าคำว่าอร่อยหรือมาอะไรเนี่ย
เอา
ที่แรกจะบอกว่าพี่เต้ยใส่กางเกงอะไรวันนั้นลายอะไรที่ไปงานอะ
จริงเหรอ
อ๋ออะไรช้าง
อ๋อคิดคำว่าช้างเหรอ
กูสาวบอกอ้อยควันอ้อยควันที่กูบอกกูเป็นช้าง
เอาเกมไหมไอเกมไหม อ่ะพร้อมค่ะ
หนึ่งสองสาม
คุณชอบ บี เอ็น เค เพราะอะไร
ก็ชอบไง
โอ้ดูเขาตอบดิสั้นขนาดนี้ไม่ชอบเพราะเขาเป็นอะไรที่แบบเออรู้แล้วว่าชอบแต่ว่าชอบที่เขาเป็นอะไรเขาเก่งด้านอะไรหรือว่าคุณชื่นชอบเขายังไง
เออ
อ่ะก็ชอบว่าเขาหน้าตาดีไง
ฮ่า
แล้วทำไมคุณแบบ
คุณชอบกินอ้อยใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเก้าวิ ยี่สิบเก้าวิ
นึกว่า
โดนหน้าสองรอบ
นึกว่าคำว่าไม่อ่ะ
ทำไมอะทำไม
เลิกเล่นค่ะ
เพลง ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็เป็นเกมที่สี่ของพวกเราแล้วนะคะก็คือเพลงเนี่ยได้ทั้งหมดสองคะแนน
สี่นะคะ ใช่หนูยังไม่ได้
ทุกคนได้ศูนย์หมดเลยเหมือนกับว่าคลิปนี้จะมีคนที่แบบว่าโดนทำโทษนะคะอ่ะโฟกัสเกมนี้จะเป็นเกมที่สี่
ก็สลับกัน
สลับกันแล้วเหรออ่ะใครติดก่อนพี่พี่ติดกันหลับตาค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เสียงโฟกัสคือ
แย่มาก แย่มากๆ
นะนะคะเราก็จะมาติดขนคิ้วขนตาค่ะขนหัวนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบลอกๆไปแล้วแบบว่าคิ้วหลุดออกมาทำไงดี คำนี้คำยาวหน่อย
ก็วาดแล้วใช้เองนี่สิ
บวชเป็นแม่ชีนะคะชีพราหมณ์
อ่ะ โอเคค่ะปกติได้พี่
อ่ะ
คำยากไหม
แล้วคือเป็นคนเขียนเองแต่ไม่รู้
อุ้ย ใช่
อะไรเอ่ย
ติดเหมือนแกล้งอะตอนนี้
อ่าเสร็จแล้วนะคะอุ้ยของหนูคำยาวแน่เลยอ่ะ
อ่ะ เอ้ยไม่ยาว
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจับเวลาเลย
พร้อมไหมคะ
หนึ่งสองสาม
เต้ไปที่ไหน
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่า
เตย ยังไงดีอะ
อยุธยาอยู่ที่ไหนคะ
อยากดังเดี๋ยวไม่กล้า
พี่เพลงเออเนี่ยเราแบบชอบถ่ายอะ ชอบถ่ายอะไรแบบเออเป็นแบบเวลาว่างๆอะไรพวกเนี้ยแบบ เออแบบ
ถ่ายคลิปไง ถูกไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
จริงเหรออ๋อโอเค
ถามว่า
เอ่อคำ
เหลืออีกสิบวิค่ะ
คำขวัญจันทบุรีอะไรคะ
อุ้ย เมืองผลไม้
โอเคค่ะกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีมันคำขวัญของใครคะ
ของตัว
เกมนี้คือเกมที่ห้า
คือเกมสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วเรามาสรุปคะแนนกันหน่อยไหมเอาเต้ยได้เท่าไหร่คะ
มีศูนย์ค่ะ
เราเพลงก็คือได้สองก็คืออีก
โฟกัสศูนย์
ใช่อีกสามอีกประมาณสองคะแนนคือฟรีไปเลยเพราะว่าไม่มีใครตอบได้ อ่ะ จับค่ะ
อ่ะของคุณค่ะ
อ่ะเออ
สลับ
สลับค่ะหลับตาค่ะ ฮ่า
อุ้ย
ก็รู้แล้วว่าใครชนะ
ก็ก็รู้แต่ว่าก็เล่น
ขอขออภัยในแบบว่าเสียงรบกวนนะคะ
มือใหม่เดี๋ยวตานี้เราอาจจะไม่เราอาจจะชนะแล้วก็โฟกัสอาจจะโดนบทลงโทษ
เอางี้ไหมเกมนี้ห้าคะแนน เผื่อเกมมันจะพลิก
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว โดนผมแน่
เอาละไง อุ้ย
โอ๊ย
โอ้ โอ๊ยจับ ลืม
เรียบร้อย
เพราะว่าเกมนี้ อาเตยมึงเล่าเรื่องที่มึงนั่นมาเลย เอางี้เกมนี้เป็นเกมที่เพลงชนะเพราะเพลงได้สองเตยได้ศูนย์อ่ะ
โอ้โกง
เล่าเรื่องที่แบบว่าเปิ่นๆหน่อยค่ะ ให้คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าอายที่สุดเป็นบทลงโทษ
มันก็ไม่มีอ่ะ เรื่องน่าอายที่สุดเหรอ
จริงเหรอ ทำไมไม่มีตอนตอนไปโรงเรียนก็ได้อะเรื่องที่อายที่สุดตอนที่ไปโรงเรียน
ไม่รู้ว่ามีแต่ตอนนั่งรถอะ
อ่ะนั่งเล่าเล่าเล่าอ่ะ
ตอนนั่งรถประจำก็คือตอนนั้นที่ประมาณสองปีที่แล้วแบบรุ่นพี่มหกเขายังไม่จบใช่ไหม
อืม
เออตอนนั้นเขานั่งกันเป็นกลุ่มสี่คนหรือห้านี่แหละแล้วก็แล้วเขาหัวเราะกันแล้วก็เข้าไปหัวเราะด้วยมันแบบ มันแบบคือไงเหมือนคนบ้าจี้อ่ะ
อ๋อ energy ตามแบบเห็นเขาหัวเราะหัวเราะตาม
เออ เออแบบเขาหัวเราะกันแล้วก็หัวเราะแล้วหัวเราะไม่หยุดจนถึงบ้านแล้วเขาก็มองกันแบบเฮ้ยน้องเป็นไรอะน้องเป็นไรแล้วก็อายเว้ย มันก็ไม่มีเรื่องอายหรอก
<laughs> ไม่มีเลยเหรอ
อะไรวะ
มันไม่มี
อะความลับความลับที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่เป็นไรงั้นเรามาจบคลิปดีกว่า
เดี๋ยวไอ้กัดยังไม่โดนบทลงโทษเลยหรือไม่ต้องเออให้ไปเถอะสงสารสงสารเด็ก
กันเหรอ เออกันไม่ต้องเออ เอาโฟกัสเล่าเลยก็ได้อะเนี่ยรอฟังอยู่
อะไรเดีย
บทลงโทษของโฟกัส
อุ้ย
อ่ะเล่าเลย
เออมาเลย
เคยแบบนอนแล้วแบบฝันว่าตัวเองอะเข้าห้องน้ำแล้วไป แล้วไปอึ
จริงอ่ะ
ขี้แล้วกางเกง
อันนี้หนักจริง
แล้วแบบ อุ้ยแล้วมันแบบตื่นมาแบบอุ้ยไอ้ที่อะไรแบบเอออะไรของแก
<laughs> จริงอ่ะตอนอายุเท่าไหร่ อย่าบอกว่าเกิดขึ้นเร็วๆนี้
หรอ
เป็นความลับไม่เคยบอกใครด้วย โอ้น่าอายมาก
ตอนไหน
เขามีแต่แบบเข้าห้องน้ำแล้วแบบทิ้งช่องฉี่
เฮ้ย จริงนะแบบจริงๆเลย
อ่ะแต่กูมีเรื่องที่ไอวันนั้นแต่กูก็ไม่กล้าเล่า
อ่ะเล่าเลยไม่เป็นไร
ที่เราไปเดินศาลเจ้าแม่
เออไม่เป็นไรเล่าเลย
ไม่เอาอะ
อ๋อ
คนกันเองอ่ะเล่าเล่า
ไม่ค่ะเดี๋ยวคนดูคลิปเขาจะกินข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ฉันรู้แล้วมันเป็นอะไรกับท้องผูกท้องไส้เนี่ยแหละ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบและอยากให้เราเล่นแบบเล่นใหม่เป็น
อือหือ
อี พี สองแบบแก้ตัว
หรือเล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้เลย
ใช่ก็วันนี้ค่ะก็ต้องขอฝากช่อง
Suksamran Channel
สำราญ Channel ไว้กับทุกคนด้วยนะคะแล้วก็เราก็จะมีเพจ ไอ จี Facebook เนาะ
ให้ติดตามกันได้
สามารถติดตามกันได้ค่ะก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย